กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวครูบ้านนา ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิป มื้อนี้สาวครูก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเกาะล้านพี่น้อง อยู่พัทยา สาวครูก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายอยู่นี่ก็มีนักท่องเที่ยวมาจากหลาย หลายประเทศพี่น้อง จะสังเกตเห็นว่า แต่ว่าเพิ่นว่ามื้อนี้บ่หลายปานใดเนื่องจากว่ามันเป็นวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ เรามานั่งท่า เราก็มานั่งท่าเพื่ออั่น สิข้ามเรือไปเกาะ น้องสาวเราใส่สีชมพูมาเลยพี่น้อง เรามาเบิ่งพี่น้องฟ้าในทะเล เรือ ฟ้าเรือเรือ นี่พี่น้อง ก็มีนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ แนมไป แต่ว่ายังยังบ่รู้ว่าน้องสาวสิพาไปแนวใดพี่น้องเอ้ย สาวครูมาพาเบิ่ง สถานที่ค่ะ แคมๆเกาะเพิ่นก็เฮ็ดอั่น เพิ่นก็เฮ็ดอั่นอิหยังวะหมากหินเนาะพี่น้องเนาะกันเจือนไว้ สาวครูเว้าบ่ผิดติเนาะ ตามมาเด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยว สาวครูคิดว่า โรงแรมตัวนี้ คือสิแม่นบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้ขึ้นอยู่ดอกพี่น้อง สังเกตเห็นว่ารอบๆแถวนี้ก็ เพิ่นก็อำนวยความสะดวกก็คือ อั่น มีบ่อนจอดรถ หรือว่ามีรถรับส่งบริการ นักท่องเที่ยวเราก็หลั่งไหล หลั่งไหลลงไปสู่ สู่หยัง เอิ้นว่าครัวได้บ่วะ มา มาให้เบิ่งนักท่องเที่ยวพี่น้อง หลาย หลายแรงอยู่ อันนี้ก็เป็นเทื่อทำอิฐของสาวครูเนาะ ที่มาเที่ยวเกาะล้าน มาเที่ยวพัทยา นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเนาะพี่น้อง มาเป็นรถทัวร์เลยพี่น้อง อา ครอบครัว เห็นนักท่องเที่ยวก็ <laughs> จนเป็นตาย้าน อาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเที่ยวพัทยา ไผอยู่ใกล้แถวนี้น้อ รับสาวครูแหน่ อา สุดยอดเลยพี่น้อง อะฮะ เพิ่นก็มีเรือ มีเรือที่แบบว่าเช่าข้ามไปแหน่ เหมาเป็นลำแหน่ แล้วก็มีเรือ น้องสาวเราก็ใส่สี สีบัวมาเลยพี่น้องเอ้ย มาเที่ยว เห็นบรรยากาศพี่น้อง โอ้ คนหลายอะ บ่คิดว่าสิคนหลายปานนี้ เพราะว่าบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เรือเพิ่นก็มีแต่ละท่าแต่ละท่า อา อืม หรือว่าเรามาเห็นส่ำนี้เราสิเมือบ่น้อพี่น้อง คนคือหลายแท้
ไม่ไหวพี่ตอนนี้น้ำมันแพงครับ สูงขึ้นน้ำมันไปเพียบเลย
อืม แต่ละท่า อืม แต่บ่รู้ว่ายามคืนหั้น เอ้ย มีรถรับส่งพร้อมพี่น้อง อ่า อืม ฮะเรือก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นเรือใหญ่ ฮะ อันนี้คือจุดบริการ ที่แบบว่าอู้ยาวเป็นร้อยเมตรอะ เฮาก็มาฮอดเรือพี่น้องเรือใหญ่ ค่าเรือสิสามสิบบาท เพิ่นก็มีเสื้อชูชีพให้เนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวเราก็แอบซะก่อน สังเกตเห็นว่าทุกๆคนก็ จะใส่เสื้อชูชีพ เพื่อเป็นการป้องกัน
ยังเขากล่องเฮาอยู่เนาะดำเนาะ
อันนี้ เรือที่เพิ่นจ้างไปพี่น้อง ลำน้อยแต่ถ้าเราขึ้นเรือลำใหญ่ก็ เพิ่นจะออกเป็นชั่วโมงนี่แหละ คนหนึ่งก็สามสิบบาท สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม ให้สาวครูแหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูเฮ็ดคลิปลาไปเด้อคลิปนี้เด้อ